สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังญาญ่าพลายนำโชคนะคะ ก็วันนี้มีพัสดุนะคะ ส่งมาให้ครอบครัวพังญาญ่าพลายนำโชคนะคะ จากคุณพี่กาญจนาเจริญสุขนะคะ กล่องใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อควานนะคะ
ถอดออกอย่างนี้เลย
เป็นคน
ถอดออกอย่างนี้เลย
แกะเนาะ ตัดออกเลยพ่อ
ถอดออกเลย
นี่นะคะ ขอบคุณคุณพี่กาญจนาเจริญสุขมากเลยนะคะ ที่ได้ส่งของขวัญมาให้กับครอบครัวพังญาญ่าพลายนำโชคนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่คิดนะคะ คุณพี่กาญจนาเนาะ กล่องใหญ่เลยนะคะ ข้างในจะมีอะไรนะ เราลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ แม่ควานก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ พ่อควานตื่นเต้นไหม
ครับตื่นเต้นครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
โอ้ อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
เต็มเลยครับ เต็มบึ้บเลยครับ
ขนมเยอะแยะเลย นี่นะคะ นี่จะพามาดูนะคะว่ามีอะไรเนาะ
โอ้โห
ว้าว โห มีอะไรบ้างพ่อออกมาดูสิ
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่กาญจนา
สำหรับของขวัญนะครับผม
โห
ให้กับครอบครัวพังยาย่าพลายนำโชคนะครับ
ไม่รู้จะจับอันไหนก่อนดี สวยมาก
นี
นี่เป็นขนมอะไรนะ
่ มี
ขนมขบเคี้ยวนะคะ
ภาษาไทยครับ มีภาษาไทยไหม
ไม่ ขนมขบเคี้ยวแหละ
ไม่มีภาษาไทย
โอ้ มีแมทด้วย อุ้ย คุณพี่กาญจนาขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ที่แบบ โห ช่วงโควิดอย่างนี้เนาะแมทแพงมากนะคะ
นี่ ครับ
ชิ้นละ10 บาทนะคะ
อันนี้หนานะเนี่ยอย่างหนาเลยใช่อย่างดีเลยครับ
หนานะคะ อู้ขอบคุณนะคะ คุณพี่กาญจนาเนาะ
หนาตึ๊บเลยแบบนี้
อ่ะ 2 อันนะคะ นี่นะคะ อู้ พ่อควานตื่นเต้นนะคะ
คือขนม
<laughs> ไม่เคยมีแบบนี้เนาะ ตื่นเต้นนะคะ
กินกับกาแฟ
กินกับกาแฟ ขอบคุณนะคะ
ร้อน
อุ้ย มีลูกอมเม็ดด้วย น้องแป้งหอมแน่นอนเลย
โอ้แป้ง ลูกอมแป้งหอมชอบมากเลยนะครับ
ลูก <laughs> นี่นะคะ
นี
นี่่นะคะโหแบบ ดีใจนะคะพูดไม่ถูกเลยนะคะ โอ
อะไรเนี่ย้ อะไรให้
นี่พ่อเอาขนมเอาก่อน อะไรเปิดดูก่อน ว้าวคุกกี้นะคะ
คุกกี้เหรอ
โอ้ไม่ใช่คุกกี้เป็นขนม ขนมอบนี่แหละพ่อ ขอบคุณนะคะนี่นะคะ
โอเค
นี่อะไรนะโอ้ ยดีใจจังเลย
โอ้โหเต็มหลังรูปเลยนะครับ
เต็มลังเลยขอบคุณคุณพี่กาญจนามากๆเลยนะคะ
ดีใจมากๆเลยนะครับ
นี่นะคะ โอ้ตุ๊กตา
โดเรมอน
<laughs> โดเรมอนนะคะโหขอบคุณมากๆนะคะ
แป้งหอมชอบมากเลยนะครับนี่ตุ๊กตา
อ๋อตุ๊กตานะคะโอ้ย
น่ารักมากเลยครับ
ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ
นี
นี่นะคะ
่
เป็นเสื้ออะไรอะพ่อ
เสื้อเหมือนเสื้อหมาห้อมแต่เป็นสีขาวแม่
อ๋อ
สวยมากเลยครับ
ไหนดูซิพ่อแม่ตื่นเต้นอะ นี่นะคะโห
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลยแม่ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ครับเป็นแขนยาว
ของพ่อหรือของแม่เนี่ย
ของพ่อควาน <laughs> พ่อควานน่าจะใส่ได้พอดีอะ
ของพ่อควาน พ่อควานลองใส่ดิพ่อ ลองใส่ให้ FC ดูซิ
ถ้าใส่อันนี้พ่อควานราศีขึ้นเลยนะครับรอขึ้นมาเลยทันทีแล้วนะ
พ่อควานถ้าใส่ตัวเนี้ยเอาไปเลี้ยงช้างไม่ได้นะเปื้อนเอาเวลาไว้เราใส่ไปวัด
รอขึ้นเลยนะครับ
เพราะว่าพ่อควานเขาชอบทำบุญนะคะ
ถ้าใส่ไปพาเด็กๆไปเลาะทุ่งก็ดูสวยนะ
ใช่
มันเหมือนเป็นควานช้างนะแบบใส่มัน่ดูดีไปเลยอะพาเด็กๆลงทุ่งเนาะ
ใช ค่ะ ค่ะ
สวยนะเดี๋ยวพ่อควานจะ ถ้าคลิปต่อไปพ่อควานจะใส่แล้วพาเด็กๆลงทุ่ง สวยนะ โอ้โห หล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับดูดีขึ้นมาเลย
โอ้พอดีเลยอ่ะพ่อ
พอดีเลย
โห พ่อดีใจไหม
ดีใจเดี๋ยวใส่กระดุมก่อนนะใส่กระดุมให้ครบตรงนี้ มันจะได้สวยๆ ใส่ตรงนี้อ่ะ
อืม
ไปที่สองเนาะ โอ้ดิกอยากได้นะครับอันนั้นนะครับอยากได้นะครับประกาศรองเท้าพ่อนะครับ
นู่นดุกดิกนะคะเป็นหมาจรจัดนะคะที่
อยากได้นะครับ กัดคาบรองเท้าพ่อไปแล้วนะครับ
<laughs> ที่น้องแป้งเก็บมาเลี้ยงนะคะ เป็นหมาขี้เหื้อนด้วยเราก็รักษาให้จนหายดีแล้วเนาะ โอ้ดูดีเลยอ่ะพ่อ ถ้าใส่กับผ้าขาวม้าแบบไอเขาเรียกอะไรนะ
นี่แบบมัดอย่างนี้เลย
มั ดเอวนะโหกำนันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะเรามาดูต่อ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่นะคะพี่กาญจนามากนะคะ โอ้มีขนมนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย อืม อันนี้เป็นอะไร เป็นสายสายไอ เขาเรียกอะไรนะคล้องไอ แมทน่ะสายคล้องแมทน่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
อย่าอมนะครับ
ยาอมโห มียามาให้ด้วยนะคะขอบคุณพี่กาญจนานะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้เหลือเยอะเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นของน้องแป้งหรือเปล่าไหม
อ๋อน่าจะเป็นของน้องแป้งนะคะยาสีฟันอุ้ยเขาใช้รสนี้อยู่พอดีเลยอ่ะทำไม
ยาสีฟันใช่ไหม ขอดู สีเหลืองก็เหมือนของน้องแป้งกำลังจะหมดพอดีเลยเนาะ
ใช่กำลังจะหมดพอดีเลยนะคะขอบคุณพี่กาญจนามากๆเลยนะคะ ที่คิดถึงครอบครัวเราเนาะคิดถึงครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ รองเท้า ของพ่อแน่เลยเนี่ย
ใส่ออกทุ่งพอดีเลยพาเด็กๆใช่ครับพาเด็กๆใช่ครับ
ใส่ออกทุ่งพอดีเลย พาเด็กๆไปเตะบอลไงพ่อ
ดีมากเลยครับขอบคุณมากๆครับ
พอดีเลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยดูสิ
อ๋อ
ผ้าถุงหรือเปล่า
เป็นของแม่ควานหรือเปล่า
ไหนดูสิ น่าจะใช่นะ
เหมือนถ้าของพ่อควาน PFC แกท่านจะเขียนไว้ให้ด้วยนะ
จริงเหรออ่ะพ่อลองเปิดดูก่อนสิ
อันไม่รู้ นี่สวยมากเลยนะครับ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ พ่อไว้ใส่ไปเลี้ยงช้าง
พ่อควานใส่ได้นะครับ
นี่ใส่กับเสื้อนี้ไง
ใช่พ่อควานใส่ได้ครับ
น่าจะเป็นของพ่อควานหรือแม่ควาน
นี่น่าจะเป็นของแม่ควาน
อุ้ยของแม่ควานแหละนี่นะ
ของผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สวยมากเลยนะครับ
ใช่สวยมากเลยนะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
มีนี่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นของน้องแป้งนะเนี่ยเล็กๆเนี่ย ใช่ไหมพ่อ
ของแป้งหอมไหม
ใช่ของน้องแป้งนะคะอุ้ยน้องแป้งแบบ
คุณแม่ก็ใส่ได้นะ
ไม่ใส่ไม่ได้เลยแม่ตัวใหญ่
แม่ควานก็ใส่ <laughs> น้องแป้งหอมใส่ได้นะเนี่ย
นี่นะคะน้องแป้งใส่ได้ นี่ เดี๋ยวเอานี่มาดู อู้อะไรเนี่ยสวยจังเลย กระโปรงน้องแป้งหรือเปล่า กระโปรงน้องแป้งเนี่ย
สวยมากเลยนะครับ
อุ้ย น้องแป้งเหรอถ้าเห็นสงสัยจะใส่เลยนะคะดีใจ
ดีใจนะครับชอบกระโปรงนะครับ
ชอบใส่กระโปรงนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี่กาญจนานะคะขอบคุณท่านมากๆนะคะที่คิดถึงครอบครัว ของพังญาญ่าพายนำโชคนะคะ ขอให้ท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความสุขนะคะ นี่นะคะ โอ้ยังมีอะไรอีกเนี่ย มีอะไรเนี่ยอ่านดิ นี่คืออะไร
ไม่รู้คือข้อความใจดู
เป็นเสื้อ
เชื่อเหรอ
เป็นเสื้อ
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นเสื้อของแม่ควานนะครับ
อ๋อเป็นเสื้อของแม่ขวัญโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ดีใจจังเลย อุ้ยผ้าห่ม่
นี ผ้าห่มครับ
ผ้าห่มของใครเนี่ย เราจะได้อุ่นๆนะพ่อ
นี่
นี่นะคะ อุ๊ยดีใจจังเลยอ่ะ อันนี้ก็ผ้าห่มใช่ไหมพ่อ
ครับผมผ้าห่มผืนใหญ่น่าจะเป็นผืนใหญ่
ผืนใหญ่ อุ้ยดีใจจังเลยค่ะ ขนาดเกิดมาเราไม่เคยได้แบบนี้เลยนะพ่อ
ดีใจครับครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกนะคะดีใจนะคะโหผืนใหญ่นะคะอันนี้พี่เขาบอกว่าเขาซักมาแล้วอู้ขนาด
ชุดใหญ่เลยนะครับ นี่ ครับผม
พี่ยังซักมาให้อีกเนาะอุ้ยดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะมีอีกนะพ่อควาน มีอีกนะคะ
นี่
นี่อู้เยอะเลยอ่ะพ่อ ขอบคุณมากๆนะคะฤดูหนาวพอดีเลยแล้วได้ใช้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะ
โอ้เยอะมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลย นี่นะคะ
นี่อันนี้เป็น
หลายผืนนะคะ คนละผืนเนี่ยพ่อพอดีเลย
สวยมากเลยนะครับ
ดีสวยมากเลยนะคะ ลายก็สวยสวย ขอบคุณพี่กาญจนานะคะ โอ้ดูของเต็มเล
เต็มเลยนะครับ
ยดูสิ โหมีทั้งของกินของเล่นน้องแป้งเสื้อผ้า
นี่ครับแต่
ดูเสื้อผ้าของพ่อก็ได้
ขอบคุณครั
ของแม่ก็ได้เนาะ
บขอบคุณพี่จีมากๆเลยนะครับผม
เนี่ยเราต้องออกมาให้หมดก่อนมีอะไรบ้าง
มีผ้าห่มครับ
ผ้าห่มนะคะ
ผ้าห่มครับ
ผ้าห่มโอเค อันนี้คืออะไรกางเกงยีน
น่าจะเป็นของผู้ควานครับ
โหพ่อโหหนูว่าพ่อใส่ได้พอดีเลยแหละเนี่ย
นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ
โหพ่อลองใส่ดิใส่ได้ไหม ใส่ได้พอดีเลย
พี่พ่อยังไม่อาบน้ำกลัวเปื้อน
อ๋อพ่อยังไม่ได้อาบน้ำกลัวเปื้อน <laughs> โอเคโอเคโอเคค่ะ
<laughs> กลัวเปื้อนนะครับต้องอาบน้ำก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณพี่กาญจนานะคะเจริญสุขใช่ไหมพ่อคุณพี่กาญจนาเจริญสุขนะคะขอให้ท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เจริญสุขครับเจริญสุขคุณพี่กาญจนาเจริญสุขครับ
จะให้พ่อ
ก
อวยพร็ให้คุณพี่
ขอบคุณนะครับที่คิดถึงครอบครัวของเรานะครับ ที่ได้ส่งของขวัญนะครับมาให้ครอบครัวพังญาญ่าพลายนำโชคนะครับก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับผมมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปีใหม่แล้ว การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอบคุณครับ
จะให้นำโชคให้ยาย่ากับนำโชคขอบคุณครับก่อนนะเดี๋ยวพ่อ
ขอบคุณครับแล้วนะ
ยาย่าขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าพี่กาญจนาก่อนลูกเร็วๆ
ขอบคุณค่ะก่อนยาย่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนเสียงด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ให้นำโชคด้วยพ่อนำโชค นำโชคขอบคุณค่ะพี่กาญจนาก่อนลูกที่เขาได้เอ็นดูครอบครัวของเราเนาะ ก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีใครแบบ
ครับ
ให้เราขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวถ้าวันไหนอากาศหนาวๆเดี๋ยวเราจะทำคลิปนะครับผ้าห่มที่คุณพี่นะครับได้ส่งมาให้น้อง
โอ้พ่อนู่นขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับครับผม
บ นี่นะคะ
สวยงามมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่กาญจนาเจริญสุขนะคะ ขอบคุณท่านมากๆที่คิดถึงครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ก็ไม่ควรนะคะ พูดความจริงเนาะเกิดมาก็ยังไม่เคยแบบว่ามีใครมาใจดีกับเราขนาดนี้เนาะก็ขอให้ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ